สวัสดีครับก็เจอกันอีกครั้งนะฮะวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องที่ เป็นการทดลองหาค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานของ วัตถุ2ชิ้นนะฮะเผอิญว่าผมไปเจอโจทย์ในฟิสิกส์มัธยมปลายนะฮะคุณแกสโตเจนถามมาว่า สองข้อนี้นะฮะ ข้อ5ผมไม่กล่าวถึงนะฮะสรุปง่ายๆก็คือข้อ5ก็คือวัตถุตัวสีเหลืองตัวนี้นะฮะเมื่ออยู่ในสมดุลก็จะอยู่ก้นถังเพราะว่าอะไรครับเพราะตัววัตถุตัวนี้มีความหนาแน่นมากที่สุดเพราะนั้นเป็นไงฮะก็จะจมอยู่ที่ก้นถังโอเคนะฮะในขณะที่ข้อ4จะเป็น เขาบอกว่านักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะฮะต้องไปฝึกงาน ช่วงปิดเทอมนะฮะแล้วก็ ต้องกรอกเอกสารขอฝึกงานแล้วก็มีคำถามท้าย เอกสารนะฮะขอฝึกงานว่าให้ แสดงแนวคิดในเรื่องการหาแรงเสียดทานสถิตระหว่างวัตถุ2ชนิดนะครับ ก็คิดว่า น่าจะเป็นคำถามในวิชาฝึกงานมั้งฮะน่าจะนะฮะ เพราะว่าใน วิชาอื่นๆจะไม่มีที่จะใช้ความรู้ ทั่วไปในการ โซลอย่างนี้นะฮะเพราะนั้นก็น่าจะเป็นวิชาฝึกงาน จริงๆนะฮะลองดูวิธีครับ โจทย์เขาบอกว่ามีวัตถุอยู่2ชิ้นนะฮะก็คือลูกบาศก์ขนาดนี้นะฮะมีแผ่นไม้ขนาดนี้ แล้วก็อุปกรณ์ที่มีให้ใช้คือมีทั้งไม้บรรทัดมีเชือกมีตุ้มมีตาชั่งสปริงมีนาฬิกาจับเวลานะฮะ มีเวอร์เนียร์มีอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย จากอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยปรากฏว่า มันสามารถใช้ได้หลายวิธีนะฮะ แต่วิธีที่ผมเสนอก็คือเป็นวิธีที่น่าจะง่ายที่สุดนะฮะ วิธีการก็คืออะไรฮะ เราก็เอาอะไรฮะตัวลูกบาศก์มาเป็นไงฮะ ชั่งด้วยอะไรฮะชั่งด้วย เครื่องชั่ง เป็นไงฮะเครื่องชั่งสปริงได้อะไรฮะได้มวลของมันออกมาถูกต้องไหมฮะแมสของมันออกมาจากนั้นเป็นไงฮะเราก็เอาอะไรครับ เป็นไงฮะเอาแผ่นไม้วางอยู่บนโต๊ะถูกต้องไหมครับเอาอะไรกั้นที่อะไรฮะด้านหน้าตัวนี้ซะถูกต้องไหมครับแล้วเสร็จแล้วเป็นไงฮะ กั้นด้านหน้าตัวนี้ไว้นะฮะฟิกซ์มันไว้จากนั้นเป็นไงฮะจับกล่องลูกบาศก์ตัวนี้วางอยู่บนแผ่นไม้แล้วเป็นไงฮะยกแผ่นไม้ขึ้น ให้ทำมุมกับอะไรครับให้ทำมุมกับ อะไรฮะให้ทำมุมกับ พื้นราบนะฮะก็จะได้เป็นอะไรฮะก็จะได้เป็นตามเส้นประ ตัวนี้จากนั้นเป็นไงฮะจากนั้นก็ เราก็จะยกขึ้นไปจนอะไรฮะจนมันทำมุมค่าหนึ่งที่อะไรครับมุมเซตาค่าหนึ่งที่อะไรฮะ ที่อะไรฮะ ที่ตัวลูกบาศก์ตัวนี้เริ่มอะไรครับเริ่มไถลโอเคนะฮะที่จุดที่เริ่มไถลเราก็วัดมุมจากนั้นเราก็หาอะไรได้ครับเราก็หามวลของมันได้วิธีการก็คืออะไรฮะแล้วก็ตัด free body diagram ออกมาเป็นไงฮะถ้าเราเขียนรูปก็คือมุมเซตาที่เราวัดได้คือมุมค่าหนึ่งเป็นไงฮะจากตัวลูกบาศก์ไงฮะเมื่อลูกบาศก์เริ่มไถลเราก็เขียน free body diagram ถูกต้องไหมฮะ free body diagram มันคืออะไรฮะตัดวัตถุออกมาให้อะไรครับเป็นอิสระจากนั้นเขียนอะไรฮะแรงภายนอกทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุแรงแรกก็คืออะไรครับ mg แรงต่อมาคืออะไรฮะเนื่องจากมีอะไรฮะ มีผิวสัมผัสระหว่างพื้น ของแผ่นไม้กับอะไรครับกับตัวลูกบาศก์เพราะนั้นก็จะต้องมีอะไรฮะก็จะต้องมี normal force ที่กระทำกับ ตัวอะไรฮะ ตัว วัตถุตัวนี้ถูกต้องไหมก็คือแผ่นไม้กระทำกับ ตัวลูกบาศก์ตัวนี้ก็เป็น normal force ตัวนี้ก็เป็นแรง mg จากนั้นเป็นไงฮะเราก็ตั้งอะไรครับ ตั้งแกนให้อะไรฮะให้ขนานกับตั้งฉากกับอะไรฮะตั้งฉากกับพื้นเอียงที่อะไรฮะที่วัตถุวางอยู่ แกนที่ขนานเราให้เป็นอะไรฮะแกน x ไปทางด้านขวาเป็นบวกในขณะที่แกนอะไรฮะแกนที่ตั้งฉากกับอะไรฮะ ตั้งฉากกับพื้นของอะไรฮะพื้นเอียงก็คือให้เป็นอะไรฮะแกน y มีทิศทางขึ้นเป็น บวกจากนั้นเป็นไงฮะเราก็ตั้งสมการอีกตัวหนึ่งที่ตกไปคืออะไรฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือแรงอะไรฮะแรงเสียดทานถูกต้องไหมฮะเพราะว่าที่พื้นกับอะไรฮะผิวสัมผัสระหว่างอะไรครับ แผ่นกระดานกับลูกบาศก์มีอะไรฮะมีความฝืดเพราะนั้นเป็นไงฮะวัตถุเริ่มเคลื่อนที่พอดีถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นจะต้องมีอะไรครับมี Fs ซึ่งมีค่าเท่ากับอะไรฮะ mu s คูณ n ถูกต้องไหมฮะ เพราะว่าวัตถุเริ่มไถลเพราะฉะนั้นแรงเสียดทานก็จะต้องเป็นแรงเสียดทานสถิตถูกต้องไหมฮะ จากนั้นเราก็อะไรฮะแตกแรงที่ไม่อยู่ในแนวแกนเข้ามาในแนวแกนแรงที่ไม่อยู่ในแนวแกนก็คือแรงอะไรฮะก็คือแรงอะไรฮะ mg นั่นเองก็แตกเข้ามาในแนวแกนอันนี้เป็นมุมอะไรฮะมุมเซตามีค่าเท่ากับอะไรฮะมุมที่พื้นเอียงกระทำกับอะไรฮะกระทำกับ พื้นราบถูกต้องไหมฮะเป็นค่ามุมเซตาที่เราวัดได้โดยใช้ไม้โปร แท็กเตอร์รูปครึ่งวงกลมถูกต้องไหมฮะ แรงที่เราแตกออกมาทางด้านที่ไม่มีมุมเป็นอะไรครับเป็น mg sin นะฮะเซตาในขณะที่ แตกเข้ามาทางด้านที่มีมุมเป็นไงฮะตัวนี้ก็จะเป็น mg cos เซตาถูกต้องไหมฮะจากนั้นก็ตั้งสมการในแนว แกน x กับแกน y ที่เราตั้งขึ้นมาใหม่ถูกต้องไหมฮะซิกมาอะไรครับซิกมา fy มีค่าเท่ากับอะไรฮะมีค่าเท่ากับ0เพราะอะไรฮะเพราะวัตถุสีแดงหรือลูกบาศก์ตัวนี้ไม่อะไรฮะกระเด้งขึ้นลงบน พื้นเอียงก็ได้ว่าอะไรครับ n มีทิศทางขึ้นถูกต้องไหมฮะแรงในแนวแกน y มีอะไรบ้างครับซิกมา fy มีค่าเท่ากับ0แรงในแนวแกน y ก็มี n n มีทิศทางขึ้นเป็นบวกถูกต้องไหมฮะ ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย mg นะฮะ mg cos theta ถูกต้องไหมฮะเพราะว่าเราแตกแรงอะไรครับเราแตกแรง mg สีแดงตัวนี้เข้ามาในแนวแกน x กับแกน y เมื่อแตกเข้ามาในแนวแกน y เป็นไงฮะ mg cos theta มีทิศทางลงเพราะนั้นมีค่าเป็น ลบแรงในแนวแกน y มีตัวไหนอีกไหมฮะหมดแล้วไม่มีเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะก็มีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้น n หรือ normal force ก็มีค่าเท่ากับ mg อะไรครับ cos theta ให้เป็นสมการที่ 1จากนั้นเป็นไงฮะเราก็ตั้งสมการในแนวแกน อะไรฮะแกน x ถูกต้องไหมซิกมาอะไรครับซิกมา fx มีค่าเท่ากับ0เหตุผลที่มีค่าเท่ากับ0เพราะอะไรฮะเพราะวัตถุกำลังจะเคลื่อนที่แต่ยังไม่เคลื่อนที่ถูกต้องไหมฮะวัตถุอยู่ในภาวะที่กำลังจะเคลื่อนที่พอดีก็จะได้เป็นอะไรครับซิกมา fx เท่ากับ0ก็ได้เป็นอะไรฮะแรงในแนวแกน x มีอะไรบ้างครับไปทางด้านขวาเป็นบวกก็เป็นอะไรฮะ mg sin theta ลบอะไรครับมี friction force ก็คือ mu อะไรฮะ mu s คูณ n มีอะไรฮะแรงในแนวแกน x มีอีกไหมฮะ ก็มีแค่2แรงตัวนี้มีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับ0ถูกต้องไหมฮะก็ย้ายข้างสมการก็เป็น mg อะไรฮะ sin theta ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ mu s n ค่าที่เราต้องการหาคืออะไรฮะก็คือ mu s ถูกต้องไหมฮะ n เรารู้ไหมฮะ n ก็คือเราได้จากตัวไหนฮะสมการตัวนี้ก็ได้เป็นอะไรครับก็จะได้เป็น mg อะไรฮะ sin theta ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ mu s คูณ n ก็คือ m อะไรฮะ g cos theta เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะ mu s ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ mu s ก็มีค่าเท่ากับอะไรฮะ mg ก็ตัด mg ก็มีค่าเท่ากับ sin อะไรฮะ sin theta หารด้วย cos theta ก็มีค่าเท่ากับ tan theta นั่นเองโอเคนะ ที่ผมบอกไว้ว่าอะไรฮะว่าชั่งน้ำหนักก่อนจริงๆก็ไม่ต้องชั่งน้ำหนักนะฮะก็ วัดมุมได้แล้วก็แทนค่าเข้าไปเลยก็จะได้ค่า mu s ออกมาโอเคนะฮะ เผอิญว่า <laughs> ผมก็คิดคร่าวๆนะฮะคิดในใจเผอิญว่าไม่ได้ตั้งสมการนะก็เลย เพราะนั้นเป็นไงฮะโดยสรุปก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้คือใช้แค่อะไรฮะไม้โปรแทรกเตอร์ในการวัดมุมแค่นั้นโอเคนะฮะเมื่อได้สมการตัวนี้แล้วเผอิญว่ามีคำถาม ต่อมาจากอะไรครับจากคุณสิทธิพงศ์นะฮะแกถามว่าถ้าปล่อยให้เหล็กไหล ลงมาก่อนเราค่อยหามุมที่ทำให้มันหยุดได้ไหมนะฮะก็คืออะไรครับ คำถามคุณสิทธิพงศ์ความหมายก็คืออะไรฮะ ความหมายคืออะไรฮะความหมายก็คือเราอะไรฮะ เรายกให้อะไรครับแผ่นกระดานให้มันได้ค่ามุมค่าหนึ่งแล้วเป็นไงฮะให้อะไรครับจากนั้นให้อะไรฮะ ให้ตัวกล่องลูกบาศก์ถลายลงมาด้วยความเร็ว v ค่าหนึ่งจากนั้นเราค่อยๆอะไรครับหรือไม่งั้น จะค่อยก็ได้หรือไม่ค่อยก็ได้หรืออะไรฮะ หรือ ดันมันลงมาทันทีก็คืออะไรครับก็คือดันมันลงมาให้อะไรฮะ ให้ ลูกบาศก์ตัวนี้หยุดถูกต้องไหมฮะคำถามก็คือถ้าเราดันลงก็คือยกขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็ให้มันไหลอยู่แล้วนะฮะจากนั้นก็ค่อยดันแผ่นกระดานตัวนี้ลงเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ ลูกบาศก์ตัวนี้หยุดได้หรือไม่ ลองดูนะครับได้หรือไม่ได้ วิธีการวิเคราะห์ก็คืออะไรฮะเราก็ลองเขียนแรงภายนอก ทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุดูก็ได้เป็นอะไรฮะตัวแรกก็คืออะไรครับตัวแรกก็คือ mg มวลของอะไรฮะมวลของลูกบาศก์ตัวนี้ถูกต้องไหมฮะตัวที่2ก็คืออะไรฮะตัวที่2ก็คือ normal force ตัวที่3ก็คืออะไรฮะ ตัวที่3ก็คือ แรงอะไรฮะ friction force ถูกต้องไหมฮะแต่ในกรณีนี้ก็คือเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากตัวลูกบาศก์เป็นไงฮะเคลื่อนที่อยู่แล้วถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นอะไรครับเป็น FK หรือค่าสัมประสิทธิ์ แรงเสียดทานจลน์มีค่าเท่ากับอะไรฮะ mu kn ถูกต้องไหมฮะจากนั้นเป็นไงฮะเราก็แตกแรงเข้ามาในด้านที่อะไรฮะ แตกแรงเข้ามาในด้านที่ เราตั้งแกนถูกต้องไหมฮะเราตั้งแกนไว้ตรงไหนครับ สมมุติว่าเราตั้งแกนอะไรฮะตั้งแกนนี้เป็นแกนอะไรฮะแกน y แกนที่ตั้งฉากกับพื้นเอียงในขณะที่แกนนี้เป็นแกนอะไรฮะแกนนี้เป็นแกน x ถูกต้องไหมฮะแล้วก็แตกแรงที่ไม่อยู่ในแนวแกนก็คือแรงอะไรครับแรงแรกก็คือแรงอะไรฮะ แรง mg ถูกต้องไหมฮะมีแรงเดียวที่ไม่อยู่ในแนวแกนที่เราตั้งขึ้นมาใหม่อันนี้เป็นแกน y ก็ได้ตัวนี้เป็นอะไรฮะตัวนี้ก็เป็น mg ไซน์อะไรครับเซตาในขณะที่มุมนี้เป็นมุมเซตาแรงอีกแรงหนึ่งที่อยู่ในแนวแกน y ตัวนี้ก็คืออะไรฮะก็คือ mg cos เซตาก็วิธีการเดิมๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะเราจะพบว่าแรงที่ทำให้วัตถุพยายามเคลื่อนที่ ไปทางด้านขวาคืออะไรครับก็คือ mg sin เซตาถ้าเราเขียน รูปของอะไรฮะวงกลม1หน่วยเราจะพบว่าอะไรครับเราก็จะพบว่าค่า sin เซตาก็คือจะอยู่ในแนวแกน y ถูกต้องไหมฮะค่า sin เซตาถ้าเราวัดเป็นมุมต่างๆเราก็จะพบว่าอะไรครับถ้ามุมเซตาเป็นไงฮะเซตาก็จะมีค่าตั้งแต่อะไรครับ0จนถึงอะไรฮะ90องศาถูกต้องไหมฮะในขณะที่อะไรครับถ้าที่0องศาค่าไซน์เซตาจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับไซน์เซตาที่0องศาก็จะมีค่าเท่ากับ1ในขณะที่เซตาเท่ากับ9โทษนะฮะไซน์เซตาที่0องศาจะมีค่าเท่ากับ0ในขณะที่ไซน์เซตาที่90องศาก็จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะมีค่าเท่ากับ1นั่นเองโอเคนะฮะ เพราะนั้นเป็นไงฮะการอะไรครับการค่อยๆยกแผ่นกระดานทำมุมจากอะไรฮะจาก0องศาหรืออยู่แนวอยู่ในแนวราบขึ้นมาจน ขึ้นไปทำมุมเป็นมุมค่าเซตาต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีแรงอะไรฮะมีแรง mg sin เซตาที่มีทิศทางตามอะไรฮะตามพื้นเอียงดึงให้วัตถุเคลื่อนที่ลงถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเป็นไงฮะแรงที่ดึงให้วัตถุเคลื่อนที่ลงตามแนวพื้นเอียงก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ0จนถึงอะไรฮะจนถึงค่า mg นั่นเองค่าเท่ากับ0ก็คืออะไรฮะค่าเท่ากับ0ก็คือมุมเซตาก็จะมีค่าเท่ากับ0ในขณะที่ ถ้าแรงตามแนวพื้นเอียงมีค่าเท่ากับ mg เซตาก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเซตาก็จะเท่ากับ 90 องศาโอเคนะ เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะเมื่อเรายกแผ่นไม้ขึ้นจนอะไรครับจนวัตถุเคลื่อนที่ถูกต้องไหมฮะเราก็จะพบว่าอะไรครับ แรงอะไรฮะ mg sin เซตามีค่ามากกว่าแรงอะไรฮะมีค่ามากกว่าแรง Fs ถูกต้องไหมฮะวัตถุก็จะเริ่มเคลื่อนที่ถ้าเรายกขึ้นไปอีกนิดนึงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ mg sin เซตาก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเมื่อ mg sin เซตามีค่าเพิ่มขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัตถุก็จะเริ่มเคลื่อนที่เพราะว่า mg sin เซตามีค่ามากกว่าค่า Fs เมื่อวัตถุเริ่มเคลื่อนที่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ แรงเสียดทานก็จะมีค่าลดลงจาก Fs ลงมาเหลือเท่ากับอะไรฮะมิว kn หรือมีค่าเท่ากับอะไรฮะแรงเสียดทานจลน์นั่นเองซึ่งแรงเสียดทานจลน์ก็จะมีค่า น้อยกว่าแรงเสียดทานสถิตถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเมื่อ mg sin เซตามีค่ามากกว่าแรงเสียดทานอะไรฮะ จลน์ก็จะทำให้วัตถุเป็นไงฮะเคลื่อนที่ลงตามพื้นเอียงด้วยความเร่งถูกต้องไหมครับ และถ้าสมมุติว่าเรามือเราแม่นนะฮะเรารู้ว่าวัตถุตัวนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งเราก็กดอะไรฮะเราก็กดตัวอะไรฮะตัวแผ่นกระดานตัวนี้ลงนิดหนึ่งด้วยมุมค่าหนึ่ง จะทำให้อะไรครับ จะทำให้ค่า mg sin เซตามีค่าเท่ากับค่าอะไรฮะ fk หรือแรงเสียดทานอะไรฮะ แรงเสียดทานจลน์เพราะนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วยอะไรครับเนื่องจากแรง ลงตามอะไรฮะตามแกน x มีค่าเท่ากับแรงขึ้นตามอะไรฮะตามแกน x หรืออะไรฮะหรือ mg sin เซตามีค่าเท่ากับ fk หรือ mu kn นั่นเองเพราะนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วย ความเร็วคงที่ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเป็นไงฮะเมื่อสมมติว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เราเป็นไงฮะเราทันทีทันใดนั้นเราอะไรครับเรากดแผ่นไม้กลับมาอยู่ที่แนวระดับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะเมื่อกดแผ่นไม้กลับเข้ามาอยู่ที่แนวระดับค่าเซตาก็จะมีค่าเท่ากับ0เพราะนั้นเป็นไงฮะ mg sin เซตาก็จะมีค่าเท่ากับ0ถูกต้องไหมฮะเมื่อ mg sin เซตามีค่าเท่ากับ0แต่วัตถุยังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่สมมติเป็นความเร็ว v ใดๆอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับถ้าเราเขียน free body diagram ตรงจุดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ ถ้าเขียน free body diagram ตรงจุดนี้เราก็จะพบว่าอะไรฮะ เราก็จะพบว่าวัตถุเป็นไงฮะวัตถุจะอยู่ในแนวราบเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมฮะ ในขณะที่อะไรครับวัตถุมีความเร่งเป็น v สมมุติเป็น v คงที่ใดๆค่าหนึ่งนะฮะจากนั้นมีอะไรฮะ เราก็ ถ้าตัดวัตถุตัวนี้ออกมาให้เป็นอิสระแล้วก็เขียนนะฮะ free body diagram มันเราก็จะพบว่ามีอะไรฮะมี mg ถูกต้องไหมฮะ กระทำมีอะไรอีกตัวหนึ่งฮะมี normal force ถูกต้องไหมฮะ normal force เนื่องจากมีผิวสัมผัสระหว่างแผ่นกระดานกับ ลูกบาศก์ถูกต้องไหมฮะก็จะมี normal force นอกจากนั้นมีอะไรครับเนื่องจากแผ่นกระดานกับลูกบาศก์มีอะไรฮะมีความฝืดเพราะนั้นก็จะต้องมีอะไรฮะเนื่องจากวัตถุยังเคลื่อนที่อยู่ด้วยถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นก็จะต้องมีอะไรฮะถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาก็จะต้องมีอะไรฮะมีแรงเสียดทานอะไรครับเนื่องจากวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ก็จะมีแรงเสียดทานอะไรฮะเสียดทาน จลน์ถูกต้องไหมฮะ FK ก็มีค่าเท่ากับมิวอะไรฮะมิว KN แรง mg sin เซตาเหลือไหมฮะไม่เหลือแล้วก็คือแรง mg sin เซตามีค่าเท่ากับ0ถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะจากกฎอะไรฮะ จากนะฮะกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันกฎข้อที่ 2 เราจะได้ว่าอะไรครับซิกมาอะไรฮะซิกมา F มีค่าเท่ากับ ma ถูกต้องไหมฮะซิกมา F มีค่าเท่ากับ ma เพราะนั้นเป็นไงฮะวัตถุเคลื่อนที่เฉพาะในแนวแกนอะไรครับแกน x ถ้าเรากำหนดให้แกนนี้เป็นแกน x กำหนดให้แกนตั้งเป็นแกน y เคลื่อนที่ไปทางด้านขวาเป็นบวกวัตถุเป็นไงฮะเคลื่อนที่ด้วย v คงที่ไปทางด้านขวาถูกต้องไหมฮะมีแรงอะไรครับแรงสุทธิที่กระทำก็คือ Fk ค่าเดียวถูกต้องไหมฮะเราก็ได้ว่าถ้าเราตั้งสมการเข้าไปเราก็ได้ว่าอะไรครับ แรงเสียดทานเป็นไงฮะไปทางด้านซ้ายมีค่าเป็นลบลบอะไรฮะลบมิว k n แรงในแนวแกนอะไรฮะ แกน x มีอีกไหมฮะไม่มีแล้วก็มีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับมวลของอะไรฮะมวลของลูกบาศก์คูณด้วยอะไรฮะคูณด้วยความเร่งถูกต้องไหมครับ เป็นไงฮะความเร่งเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะความเร่งตัวนี้คืออะไรครับ ความเร่งตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นลบนั่นเองเมื่อความเร่งมีค่าเป็นลบความหมายคืออะไรฮะความหมายก็คือวัตถุก็จะมีความเร็วอะไรฮะวิ่งไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนมีความเร็วลดลงก็คือความเร็วอะไรฮะ v สุดท้ายมีค่าเท่ากับ0นั่นเอง โดยที่เราอนุมานว่าความเร่งตัวนี้เป็นไงฮะเป็นค่าคงที่เพราะอะไรฮะจากกราฟของอะไรครับ จากกราฟของ Fs กับอะไรฮะกับ F ที่ apply เราจะพบว่าอะไรฮะเราจะได้เป็นกราฟลักษณะนี้ถูกต้องไหมฮะตัวนี้ก็คืออะไรครับตัวนี้ก็คือ Fs หรือแรงเสียดทานสถิตในขณะที่ตัวนี้เป็น FK หรือแรงเสียดทานอะไรฮะแรงเสียดทานจลน์ซึ่งจะมีค่าอะไรครับซึ่งจะมีค่าค่อนข้างคงที่ถูกต้องไหมฮะเมื่อ FK มีค่าค่อนข้างคงที่ A หรือความเร่งที่เราคำนวณได้ก็จะมีค่าค่อนข้างคงที่เพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าเราใช้วิธีการในการอะไรครับ ยกให้อะไรฮะแผ่นกระดานสูงจนอะไรฮะวัตถุเคลื่อนที่ลงด้วยความเร็วคงที่เสร็จแล้วเราเป็นไงฮะเราค่อยๆอะไรครับ ดันแผ่นกระดานลงเป็นไงฮะจนอะไรฮะจน ลูกบาศก์ตัวนี้หยุดนิ่งเป็นไงฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับค่าที่เราคำนวณได้คืออะไรฮะ ค่าที่เราจะคำนวณได้ก็คือค่าอะไรฮะก็คือค่ามิว k หรือค่า นี้นั่นเองไม่ใช่ค่าอะไรครับ ไม่ใช่ค่ามิวอะไรฮะมิว s โอเคนะฮะเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือในกรณีที่อะไรฮะ เราอะไรฮะ ยกให้มวลหรือลูกบาศก์เคลื่อนที่ลงด้วยความเร็วจากนั้นเป็นไงฮะกดมันลงให้อะไรครับ ให้มันหยุดนิ่งเป็นไงฮะเราจะสามารถหาค่ามิว s ได้ไหมฮะเราก็ไม่สามารถหาค่ามิว s ได้นั่นเองโอเคนะฮะ เข้าใจตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ ก็หวังว่าคงจะได้คำตอบสวัสดีครับ